ปัจจุบันนี้กำลังขี่เรือกลับเมือลาวเนาะ ว่าขาไปบ่ได้ถ่าย ย้าน <laughs> ขาถือกระตุก แต่ว่าขาเมือถ่ายมันบรรยากาศธรรมชาติ เฮาก็ได้ขี่เฮือ อิหยังอันแต่ค่าโควิดมาเนาะ
ในรอบ 3 ปี
เออ 3 ปี เฮาก็สิมาขี่เฮือ น้ำคองเฮา โอ้ เห็นอยู่บ่เนาะ เห็นอยู่
เห็นยากๆ แน่นอน
<laughs> โอ้ น้ำจะคล่องได้ตรงนี้นะ ที่ร่มๆ น้ำจะคล่องเนาะ ขาไปก็ขี่เฮือลาวไปเนาะ ขามาก็ขี่เฮือไทยมาเนาะ ขี่เฮือไทยมา ขี่เฮือไทยกลับเนาะ ขามาแต่ลาวก็ขี่เฮือลาว ค่าโดยสารก็ผู้หนึ่ง 60 บาทเนาะ ผู้หนึ่ง 60 บาท โอ้ คนเห็นอยู่เนาะ ธรรมชาติน้ำคองเนาะ ให้หมวกได้ปะเนาะ ต่อไปพี่น้องเบิ่งธรรมชาติ ท่าด่านท่ามาสู่ธรรมราช น้ำจะคล่องได้หมดเลยนะ มันล่ม เฮือใหญ่อยู่เนาะ ใช่บ่ได้จื่อได้ด่านน่ะ กูบอกพูดบ่ พูดบ่ พูดเนาะ ถ่ายธรรมชาติ ข้ามน้ำคองเฮา เบี้ยใหม่มา เงินมาหลาย คือฝั่งลาวเฮา ฝั่งลาวเฮา ฝั่งไทย บ่อยากเป็นหู ใช้เวล จักนาทีเฮาสิข้ามมานี่ ฮอดบ่ 10 นาที
อะไร
เฮาถ่ายนี่ประมาณอยู่สอง จั่งได้ถ่าย ประมาณ 5 นาที 10 นาที 10 ปลายนาทีสิฮอดเนาะ มาทางเฮานี่ บ่ น้ำบ่คล่องปานใด
ส่งไปส่งไปลงส่งไป มาแต่ลูกเขา
ทางเฮาน้ำมันเลิกอะ
ได้นะ
สองแม็ก
โอ้
เซ่หยัง
เซ่ จังหวัดทางใดเซ่
ทางนี้
เซ่บักเหียงบ่
เออ เซ่
เซ่หยัง
เซ่หยังก็ยาย
เซ่สอดกันเลย เซ่บักเหียง
เออ นั่นแหละ ไปหันเขาเอิ้นหยังก็บ้าน
ส้มเซ่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
บ้านหยังก็
ส้มเซ่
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 ไปหันก็บ้านหินกอง บ้านหยัง
อ๋อ มันแม่นลงไปหันหน่อยหนึ่งก็บ้านตะแพ
เออ บ้านแท่นแพ บ้านแท่นแพ ว่าผิด ไป ไป ไป
ตะแพ
เออ
แล้ว ไม่ใช่อันว่าที่เรียกบ้าน บ้านไปแล้ว แล้วมาคอยถามตอนไปนะ ถามทางใดเซ่ ทางใดน้ำโขง ถามแล้วเราก็ไป
น้ำโขงแต่ข้าวตะกี้นะ มีแต่หินนะ ตะกี้นะ บ่ได้หลาย บ่ได้ใหญ่นะนี่ได แต่ข้าวยังน้อยนะ
อ้าว
มันละบ่มีเนาะ
มีแต่โง่นหินได้ แต่ข้าวยังน้อยเข้ามานะ
กี่มันที่เขาดูดเอาเบิด ตะกี้มันก็เป็นหาดเดียว มื้อนี้อยากแค่มันอยู่บ่เบิดแหละ
เออ
หาหาด
มันก็พูดแหละ มันก็มาอยู่เขา
หาหาดสิได้สิเล่นก็บ่มีบาด
อ๋อ ตะกี้ก็
มีหลายแต่เด้อ
เกิดหาดแล้วก็ดูดเอาเบิด หินเขาก็เอา ทรายเขาก็เอา
เออ
เอาเบิดแหละ
ดูแต่ละพื้น
เออ แล้วน่ะเขาเช่าดู บางทีมีบางครั้งเขาก็ดู ดูเขาก็ส่ง
ก็พังลาวเนาะ
ลงไทยนำ เอาเมือบ้านนำ เออ
โอ้ ไกลเติบอยู่เด้ พูดเข้ามาพุ่นเนาะ ขี่เฮือนี่ไกลเติบ
บัดก็ย่างขึ้นน้ำขึ้นมันฮอดอยู่บ่ยาย บ้านเจ้า
เออ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
กระพังลาวนั่นนี่โอ้ผลโงนอันนี้ยังกิ่งงาใหม่ อันนี้หากใหม่
คือบ่คนเนาะ
เออ
ตกมาคือบ่คน
ต้องมาคนกันแหละ
ว่า ตกภาษาหลายเนาะ
โอ้ยบ่ได้ถามมึงเบี้ยซ้ำสาเนาะไปซื้อเบี้ยใหม่ นี่ละเบี้ยซ้ำสา
นะว่าได้มันสิปลูกลงบ่ได้บ่
ประมาณนี้แหละ
หรือที่สังในมัน มาเก็บเอาแล้วก็ไปปลูก
โอ้ ประมาณ14-15 นาทีเนาะจึงสิฮอดเนาะประมาณนี้เนาะ ขับของประมาณ15 นาทีนะ โอ้แดดแล้วบัดนี้ไม่ได้นั่งหมอกมันบ่ล่มเนาะทางนี้เนาะ เออแม่นในทางนั้นบ่ล่มทางนี้บ่ล่มทางนั้นล่มนะ ทางนี้ฮ้อนแดด แดดเปรี้ยงๆทางนั้นล่มว่อยๆนะ ที่นั่นนี่ก็ใช่แล้วบ่ไกลกลางคลองมาได้
มันยากจะคือตัดที่นี่เลย
เออ
ขายคือมาเก็บนะ ยางคือมาเก็บเอาวะ
ให้งัวควายบ่ลงเขาก็เจ้าเนาะ
โอ้ยบักทั่วก็เจ้านะ บักทั่วก็เจ้านะก็จะขึ้นมาเก็บเอาเนี่ยเนาะ
คือมาลงมาเก็บเอาเนี่ยหา แต่เจ้าของตื่น
นี่บ่
หลายอยู่ได้เออมาคัดเนี่ยได้เจ้าของ
เอาแล้วอยู่ข้างไทยผมบ่ละนี่
แรงไม่ไทย
เออเป็นคนลาวแล้วเนื้อไทย
สมัครสมัครสมัครแรงทางไทย
เออ
ใส่เกลือปลา
ขยะกระทิมลงแล้วนะขยะเนาะ
เกียร์เกียร์ใส่เกลือ
แม่นหน่อใหม่อยู่บ่นี่ ฮะ
ไหน
บ่แม่นบักกอยังแท้นี่แม่นบักกอหน่อใหม่
ไทย
กอทางไทย
โอ้ หลายแต่ว่า
ธรรมชาติเด้อ ของ ล่องเรือ ล่องเรือ น้ำเฮาคือมันจะขุ่นๆ แน่ มันคือจะเขียวๆ เนาะ เนาะ
คนละฝั่ง นี่ละฝั่งมันจะเขียว มาทางเฮามันจะขุ่น
เออ มันคือขุ่นบัดนี้
ว่า
ฮอดแล้ว แต่ประมาณเวลา 10 ปลายนาทีนะ ประมาณ 11 12 นาที ค่ายา 850 เกือบ 500,000 นะคะ บ่แพงเนาะ คัน 700-800 บ่ได้เอโกเลยนะ คันเอโกนี่มันประมาณ 1,000 กว่าบาท ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 ปลายนาทีพี่น้อง เออ ประมาณ 12 นาที เพราะเฮาออกมาหน่อยหนึ่ง เฮาจั่งอันนี้เนาะ จั่งได้ถ่าย ประมาณ 13 นาที ถึงที่หมายประเทศลาวฮอดแล้ว สิได้หาบเบี้ยบักม่วงขึ้นบาดนี้ <laughs> ไปหาบเบ้ขึ้นนะบาดนี้
ตอนไปอิหยังก็อยากได้
อิหยังก็อยากได้เนาะ
ตอนมาลำบาก
เอา ให้พ่อพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เด้อบัดนี้เด้อ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ สิได้ขึ้นแล้วบัดนี้
ตอนไปนั้นอิหยัง